คุณสมบัติของนักแข่งจริงๆแล้วต้องมีอะไรบ้างครับถึงจะประสบความสำเร็จได้
มุมมองของผมนะครับ ผมเชื่อว่าประสบการณ์มันสำคัญมากเลยนะครับ โอกาสที่เราจะได้ซ้อมมันก็น้อยนะครับ เพราะว่าค่าเสียจ่ายในการซ้อมมันสูงมาก
อืม
ยางชุดหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาทเลยนะครับยางชุดเดียว
ครับ ก็คือซ้อมวันหนึ่งก็คือใช้ไม่ได้แล้ว
โอ้ก็ โอ้ไม่ถึงวันเลยนะครับ
ไม่ถึงวัน
ถ้าวิ่งไม่หยุดเลยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็หมดแล้วครับ
ก็จบแล้ว
อ่า
ความเร็วก็ต้องมาพร้อมพร้อมความอันตราย
อืมครับ
นะครับเคยนึกถึงตรงนี้ไหมความเสี่ยงความกลัวตรงนั้นแล้วมัน
คำถามนี้ผมผมจะได้ฟังบ่อยมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นความกังวลที่หลายคนจะนึกถึงนะครับ
อืม
เพราะว่าตอนเราขับในถนน
ครับ
ถ้าเราเหยียบ สองร้อย อันนี้บ้าแล้ว
อือฮึ
คือมันเร็วมากแล้วนะครับ แต่ว่าในสนามแข่งทุกอย่างสร้างมาเพื่อวิ่งเร็ว ทุกคนก็วิ่งในทางเดียวกัน
อืม
ไม่มีมอเตอร์ไซค์เข้ามาไม่มีอะไรเลยครับ
อืมไม่มีหมาตัดหน้า
พวกระระบบ safety ในสนามและก็ในรถด้วยนะครับจะมีเยอะมากเลยนะครับ
ในรถก็คือปลอดภัยมาก
ขนาดเราวิ่งทางตรงมา สองร้อยห้าสิบ เบรกไม่อยู่ ชนกำแพงผมผมไม่กลัวครับ ในสนาม safety เขาดีมาก
อ
ก่อนืที่เราจะโดนกำแพงก็ต้องมีกองยางก่อนนะครับ
ม
ซึ่งอันนี้ก็soft มากเลยนะครับ ตอนเราโดนมันก็ รถก็พังไปหมด แต่นักขับก็จะโอเคครับอืมระบบ
อืม
safety ในรถสุดยอดจริง ๆ นะครับสมัยนี้
ก็คือปลอดภัยกว่าถนนบ้านเราแน่นอน
ใช่แน่นอนครับ อืมใช่
โอ้ดีครับอ่ะจุดเปลี่ยนในชีวิตมีอะไรบ้างครับแซนดี้
<laughs> ตอนผมเด็กๆก็เปลี่ยนมาจากโกคาร์ทขยับมาขึ้นรถฟอร์มูล่าหรือรถล้อเปิด
อ่ะตอนเป็นวัยรุ่นใช่ไหมฮะประมาณนั้นอืม
ใช่แล้วก็ขับรถฟอร์มูล่าไปถึง ประมาณปี สองพันสิบเจ็ด อยากไปฟอร์มูล่าวันนะครับ แต่ว่าสปอนเซอร์ของซันนี่ไม่ถึง ขนาดที่มีเยอะอยู่แล้ว
อือฮึ
มันก็ยังไปถึงฟอร์มูล่าสองไม่ได้เลยนะครับ งบประมาณที่เราต้องใช้ต่อปีมันมันสูงเกิน
มันสูงจริง
โหเราก็ตัดสินว่าโอเค เดี๋ยวเราขยับรุ่นมาซูเปอร์คาร์ดีกว่า เพราะว่าเห็นว่ารถ จี ที สาม แล้วก็รถซูเปอร์คาร์จะมีอนาคตยาวกว่า
ๆครับ
ซันนี่ก็สามารถได้ขับแข่ง ยาวนานเลยครับ
อ่าหลังจากนี้ฮะถ้าเกิดเราจะแข่งรถไปจะจะได้ถึงอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าครับ อายุ ห้าสิบหกสิบ ครับ
เหรอแข่งได้ถึงอ่ะ
หวังว่าครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้ซูเปอร์คาร์ก็ได้ครับได้ครับ
ในซูเปอร์คาร์เหรอ เหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห
ที่ยุโรปก็จะมีเขาเรียกว่า amateur นะครับ ที่จะมีอายุสูง ห้าสิบ หกสิบ มี เจ็ดสิบ ด้วยนะครับ
อ๋อเหรอยังเป็นรุ่น
ยังแข่งอยู่ครับ อืม
โอ้ดีเลยครับผมผลงานตอนนี้ครับแข่งที่ไหนรุ่นอะไรอยู่บ้างครับ
อ่า ใช่ครับ ครับ ประวัติล่าสุดก็ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบ ผมชนะรุ่น จี ที สาม ใน Thailand Super Series นะครับ
อืม
ก็เป็นแชมป์สองสมัย ปีที่แล้วได้ที่ สี่แต่ว่าปีนี้กำลังนำอยู่ในตารางนะครับก็เหลืออีกหนึ่งสนามนะครับ
โอ้ อืม เหลือหนึ่งสนามด้วย
จะเกิดขึ้น
โอ้โห
เก้าถึงสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับที่สนามบุรีรัมย์ครับ
ครับ บุรีรัมย์อ่าเชิญแฟนๆไปเชียร์ได้เลยนะฮะ
ใช่ อ่าได้เลยครับ ขอกำลังใจด้วยครับ <laughs>
มาเลย เอ อนี่